สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พี่พุทธจะพามาเที่ยวชม และกราบนมัสการ ที่ วัด ห้วยน้ำซับ หรือวัดพระธาตุวาโย จังหวัดฉะเชิงเทราตามพี่พุทธเข้าไปเลยครับ เมื่อเราเข้ามาในวัด พระที่โดดเด่นตั้งอยู่กลางวัดเห็นเด่นชัดที่สุดก็คือหลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มาก็อย่าลืมกราบไหว้หลวงพ่อใหญ่ประธานพรก่อน เพราะว่าที่นี่มี ให้เราไหว้หลายอย่างนะครับ ก็จะมีทั้ง พระธาตุวาโยนะครับ ซึ่งอยู่ ด้านหลังลิบๆโน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป แล้วก็ยังมีหลวงพ่อปลดหนี้ที่โด่งดังนะครับ มีคนมา ขอเลขขอรางวัลจนถูกรางวัลที่หนึ่งกันก็มีมาแล้วนะครับ เลยทำให้วัดนี้ขึ้นชื่อและดังขึ้นมานั่นเอง เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อใหญ่ประธานพรกันก่อนนะครับ เอานะครับ ใครที่ อยากจะสวดมนต์ ไหว้หลวงพ่อใหญ่นะครับ ประธานพรก็บทสวดนี้เลย ล็อกภาพเอาไว้ได้เลยนะครับ พี่พุทธก็ไหว้ไปแล้ว ถวายดอกไม้ไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะ จะเห็นว่ามีหลายคนเนี่ย ที่อยู่ด้านล่างนี่ทำการ โยนเหรียญขึ้นไปนะครับ ไปที่หน้าตัก ถือเป็นเคล็ดอันหนึ่งของการมาไหว้นะครับ ก็คือโยนเหรียญขึ้นไป เดี๋ยวเราลองไปโยนกันดูสินะครับ หลายคนก็โยนเหรียญขึ้นไปจนถึงหน้าตักนะครับ แต่หลายคนก็โยนไม่ ถึงก็โยนกันใหม่นะครับ อ๋อเราจะเหรียญอะไรก็ได้นะครับ ลองโยนกันดูนะลองโยนกันดู เอ้า ฮึบ ไปแล้ว ของพี่พุทธโยนขึ้นไป ที่ บนตักของท่านหลวงพ่อใหญ่ประธานพรแล้วขอพรกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อนะครับ เอานะครับ นี่คือจุดที่สองที่พี่พุทธจะพามาเที่ยว ไหว้พระที่วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโยนะครับ และนี่ก็คือพระธาตุวาโย ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระทางด้านในกันได้นะครับ เป็นพระธาตุที่มีลักษณะ เจดีย์ระฆังคว่ำ3ชั้นนะครับ แต่ละชั้นก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ด้านใน ซึ่งเราสามารถขึ้นไปได้ทั้ง3ชั้น แต่ชั้นที่3ซึ่งอยู่ด้านบนสุดเนี่ย วันธรรมดาจะไม่ได้เปิดนะฮะจะเปิด วันนักขัตฤกษ์หรืออาจจะวันหยุดด้วยพี่พุทธไม่แน่ใจแต่วันนี้คงได้ขึ้นแค่ ชั้น1หรือว่าชั้น2เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเข้าไปกราบไหว้พระด้วยกันครับ การที่จะเข้าไปในพระธาตุ ต้องผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิแล้วก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนที่จะเข้ามานะครับ มาวันธรรมดานี่ก็ดีหน่อย เพราะผู้คนไม่เยอะ เอาละครับเรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านในของ พระธาตุวาโยชั้นที่1นะครับ ก็มากราบไหว้พระ กันที่ชั้นนี้ได้ตกแต่งด้านในสวยงามมากเลยครับ รอบๆนี้จะมีภาพประวัติเมืองวาโยนะครับ วาโยนครมีความเชื่อว่าคำว่าวาโยที่เป็นชื่อของพระธาตุเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นชื่อของเมืองณบริเวณแห่งนี้นะครับ ซึ่ง เป็นเมือง ในอดีตกาลนะครับชื่อว่าเมืองพระธาตุวาโยนะครับ ใครที่มีเวลาว่างจังหวัดฉะเชิงเทราไม่ไกลนะครับ แวะมาชมกับตากันดีกว่าเอาละ นี่ตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นไปที่ชั้น2นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น2กันเลยไป้าย นี่นะครับ บันไดทางขึ้นอาจจะคับแคบซะหน่อยนะครับ แต่เมื่อเราขึ้นมาแล้วก็จะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่ง จะมี พระพุทธรูปให้เรากราบไหว้บูชาอยู่นะครับ แล้วก็การตกแต่งก็สวยงามเหมือนกันครับ นอกจากนั้นก็ ยังมีช่องกระจกอยู่รอบๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถจะมองออกไปนอกบริเวณวัดได้ โดยรอบเลย สวยงามทีเดียวครับ นี่นะครับ บริเวณชั้น2เนี่ยก็จะมีบันไดขึ้นไปที่ชั้น3แต่ว่าวันธรรมดาไม่เปิดให้ขึ้นไปนะครับ ต้องมาวันหยุดนักขัตฤกษ์ถึงจะเปิดให้ขึ้นไปนะครับพี่พุทธก็ได้ขึ้นมาที่ชั้น2แค่นั้นเองครับ มองลงไปจากชั้น2ของพระธาตุวาโยนะครับ ก็จะเห็น ด้านล่างโน่น วิหารหลวงพ่อปลดหนี้ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการมา วัด พระธาตุวาโยแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปเยี่ยมชมเป็นจุดที่3กันนะครับ มาถึงจุดที่3แล้วนะครับ วิหารหลวงพ่อปลดหนี้ เราก็จะมาไหว้กันที่นี่นะครับสำหรับคนที่ อยากจะมาขอพรหมดหนี้หมดสินขอโชคขอลาภก็ ตรงจุดนี้แหละครับ ก็จะเห็นว่าคนเยอะมากเลยนะครับ คนเยอะมากจริงๆแล้วก็คาถาก็คืออย่างนี้เลยนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวก็แช่ภาพไว้แล้วก็สวดมนต์ไหว้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป กราบไหว้ใกล้ๆองค์ท่านกันนะครับ ปิดทองขอพรด้วยกันนะครับ พี่พุทธแปะที่มือนะครับ ใครอยากประสบความสำเร็จอะไรขอพรได้เลย อธิษฐานกันในใจนะครับ โอเค นี่แหละครับด้านหน้าตรงของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ วัด พระธาตุวาโย คนเยอะมาก ก็อีกหนึ่งกิมมิกนะครับที่ หลายคนมาแล้วก็จะมาขอล้วง เลขในไหนี่แหละครับ ถือว่าเป็น ล้วงเลขเพื่อขอโชคขอลาภโชคใครโชคมันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์ที่นี่เข้าคิวกันยาวเลยเพื่อจะมา ล้วง ไข่นะครับ หรือลูกปิงปองนั่นแหละ เพื่อดูว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เอาไปเสี่ยงโชคกันครับ นี่เป็นหนึ่งไฮไลท์เลยละครับ ไหนี่มีหลายลูกเลยนะครับ ใครจะล้วงตรงไหนก็ตามแต่สะดวกเลยนะครับ รวยๆเฮงๆกันนะครับ
ล้วงไหละลูก
เนี่ยก็จะได้ล้วงเลขท้าย2ตัว3ตัวตามความเชื่อกันนะครับ สนุกสนุกกันอย่าคิดมากครับ นี่มีเลขอยู่ในนี้ ล้วงกันหน่อย ล้วงกันหน่อย ล้วงมาได้3อันนะครับ ล้วงแล้วแต่เราจะเลือกครับ เมื่อกี้ ดูกันเพลินๆครับดูกันเพลินๆเอาละโอเค เหตุที่วัดนี้นะครับหรือหลวงพ่อปลดหนี้แห่งวัด ห้วยน้ำซับโด่งดังขึ้นมาจึงทั้งที่วัดนี้นี่ เพิ่งจะมีมาเมื่อปี 2532 นะครับ ก็ยัง 30 กว่าปีนะครับ แต่ก็มีคนมาขอปลดหนี้ปลดสินขอพรท่านแล้วก็ถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่1ก็มีถูกรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวก็มีนะครับก็มา แก้บนกัน เยอะพอสมควรเลยนะครับ ใครที่มีโอกาสอยากมาขอพร เป็นพลังใจนะครับเราไม่ได้เล่น หวยกันแบบหมดเนื้อหมดตัวนะเอาแค่ เป็นพลังชีวิตพลังใจแต่ถ้าใครโชคดีก็อาจจะถูก รางวัลใหญ่ได้นะครับ มาไหว้กันได้เลยที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลวงพ่อปลดหนี้ครับ หลังจากเราไปขอพรกันมาแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะไม่พลาดที่จะมา ลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับและที่นี่นี่ แผงลอตเตอรี่นี่แบบอลังการน่าจะเป็นกองสลาก2อยู่ที่นี่เลยนะครับเนี่ย พรึบไปหมดเลยเพราะฉะนั้น ไหนๆมาแล้วเราเสี่ยงกันสักใบหนึ่งดีกว่านะครับ <laughs> เราลองดูซิว่ามีเลขที่เราอยากได้กันไหม ได้แล้วนะครับพี่พุทธได้มา1ใบแล้วเลขอะไร ไปลุ้นสนุกสนุกกันครับ ใครที่มีเวลามากหน่อยนะครับที่วัดยังมีจุดเที่ยวชมอีกหลายจุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นที่ ไหว้พระพิฆเนศหรือจะไปชม อ่าวหลังวัดนะครับ ชื่ออ่าวอะไรเอ่ย อ่าวกระบังหรือเปล่า นะครับแล้วก็ยังมี ดูเหมือนว่าจะมีพญานาคด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละจุดนี้อาจจะเดินไกลกันสักนิดหนึ่งนะแต่ก็ มีเวลาก็อยู่ได้ กันครึ่งค่อนวันเลยละครับสำหรับวัดห้วยน้ำซับจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ก็เชิญชวนทุกคนลองมา กราบไหว้กันนะครับ ใครที่อยู่สายวัตถุมงคลนะครับ ที่วัดก็มีให้เช่าอยู่ และนี่ตอนนี้เปิดให้จองเหรียญ หลวงพ่อปลดหนี้รุ่นโชคดีเจริญโภคทรัพย์รุ่นใหม่นะครับ ก็มาจองกันได้ที่วัดแล้วก็ มารับพระได้หลัง 1 มกราคมปีหน้าต้นปี 65 ถึงจะมา รับพระได้ต้องจองกันลงชื่อจองพระไว้ก่อน ได้นะครับ ใครที่อยากได้พระที่ปลุกเสกแท้ๆจริงๆรอได้ก็จอง พี่พุทธก็ จองไปแล้วนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษก 24 ธันวาคม 2564 แล้วก็รับพระได้ ต้นปีหน้านะครับ ต้องมารับเองที่วัดนะครับ ราคาเริ่มต้นที่100 บาท นะครับ ราคาเริ่มต้นที่100 บาท จนกระทั่งถึง 1,500 บาทนะครับ แล้วก็เนื้อทองคำก็ 49,999 บาท แล้วแต่ทุนทรัพย์กันเลยครับ ขอเชิญมาจองกันได้ที่วัดเลยครับ พี่พุทธก็จองไปแล้วล่ะ นะครับ เอาละครับ พี่พุทธก็คิดว่าจะจบทริปวัด ห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโยตรงนี้ยังมีที่เที่ยวอีกในวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำ อ่าวกระทิงนะครับพี่พุทธพูดผิดไม่ใช่อ่าวกระบังอ่าวกระทิงเป็นโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งอยู่ด้านในเข้าไปอีกมีพระพุทธไสยญาติก็มีนะครับแล้วก็ยังมี อนุสาวรีย์เจ้าพ่อท้าวแสนคำฟ้า ซึ่งเป็นผู้ ตามตำนานกล่าวว่าเป็นผู้ที่สร้างเมืองวายโยนครนั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่พุทธจะ ปิดทริปตรงนี้แหละใครมีเวลาว่างมากกว่านี้ก็ อยู่กันให้ครบเที่ยวกันให้ครบเลยนะครับแวะกันมาได้ครับจังหวัดฉะเชิงเทราวัดห้วยน้ำซับ หรือวัดพระธาตุวาโย search Google Map มาได้เลยไม่ยากหนทางถนนดีมากครับ ไปแล้ว